ก็มาให้เราก่อนแล้วค่อยไปหาบุญทิ้งไงก็ทำถูกแล้วก็ปกตินี่
โทษครับ
เอ๊ะ เรามาคุยกันก่อนถ้าแบบไม่ไหวจริงๆแล้วก็เดี๋ยวค่อยแบบไปหาพอร์ตไปอะไรก็ได้แหละฮะเจอกันมาหลอกนะคะผม หลอกให้คน มา ให้ เรา
อยู่ดีๆ ก็
เจอกันที่บ้านละมุนครับบ้านละมุนมีควันออกด้วยเห็นไหม
รู้ ก็รู้สึก
ครับ ที่เผลอ เอ้ย นึกว่าเผลอรัก อาจจะฮึ ตอนดึกนะ
เราควร
เอออู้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 
จัดการ
โอ้ย
กับ อารมณ์
โอ้ย
ตัวเอง
ไอเด็กเวนก็อยู่เฉยๆนะ
อย่าง
ไอเด็กเวนมันก็ยืนอยู่เฉยๆของมันนะคุณ
ไร
ไม่แรงใช่ไหมไม่แรงไม่แรงใช่ไหม
จับได้ไหมล่ะจับได้ไหมล่ะจับได้ไหมล่ะ
ยอมให้จับสดิดี วันนี้ นี่แน่
เออว่ะแม่งเหมือนเข้าใจเราเลยว่ะ
อุ้ยสุด เออ
เฮ้ยเชี่ย
มันก็ เฮ้ย
เอาเหมือนมันเข้าใจเราเลยว่ะเราพูดไม่ถูกเราพูดความรู้สึกนี้ไม่ถูก
อุ้ย
แต่ ChatGPT แม่งเหมือนเดาความรู้สึกเราถูก
มัน โอ้ยมันอย่างน้อยมันก็มีชุดข้อมูลเยอะกว่าเราแล้วมันก็ประมวลผลใหม่กว่าเราเอาว่ามา
มันพูดว่าอะไรรู้ไหม มันรู้สึกว่า เอ้ยนายท่านกำลังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ว่ะ โดนตัวเออเหมือนโดนตัวเองจับได้ว่าทำอะไรแล้วไม่เท่เลยเออใช่ว่ะ
คนดังเปล่า
ทำอะไรแล้วไม่เท่
กำลังทำเรื่องไม่เท่ออกไปเออเราไม่ใช่เอาเราเข้าใจตัวเองแล้ว
ฮะ
ว่าทำไมเรารู้สึกแย่
ไม่รู้ตอนนี้ก็แย่อยู่
มันเหมือนกับว่าเรามั่นใจว่าตัวเองเท่มาตลอดอะ แล้วอยู่ดีๆเราก็ทำเรื่องที่ไม่เท่ไปเรื่องหนึ่ง
อ่าฮะ
หัวแตกยัง
อะไรประมาณนั้น
โอ้แต่ของแท้เลย ก็หนูไม่มีอะไรปาได้เลยเดี๋ยวดูสิ นักกำเบรกก็ไม่ได้นี่ แต่นะหนูไปเอาคลิปอันนั้นมาใส่ดีกว่าว่ะไอคลิปไอปลาหิน skill ปลาหินหิน แบบหนึ่ง เอาแล้วมันออกไปมันกลับไปมาหลอกเลยนี่หว่า โอ้ไม่ย้อยมันกลับมาหลอกเลย แล้วคลิปมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ นึกว่าคลิปหาย คลิปไม่หาย ใส่เข้าไปเอ้ยมีมีดเบสด้วยฮะ <laughs> อย่างนี้หนูต้องกลับไปใหม่ <laughs> ไหนว่าตัวฉัน อ๋อนี่ อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกดใบคาฟาในนั้นเอา <laughs> นะหนูไม่ได้แชร์จอให้ดูใช่ไหมเออว่ะเนี่ย เอออ่ะแชร์อ่ะโอ๊ยโอ๊ย หนูว่าหนูควรเอาโน้ตบุ๊กไปอัพแรมก่อนป่ะ สักเดือนหน้า อย่างน้อยจะได้แบบลื่นไหลไหลดึง ไหลลื่น ไหลลื่นเหมือนโอเลี้ยงเลย
เกี่ยวอะไรกับโอเลี้ยง
ฟรีดอมเนาะโอเค มอร็อก จ้า มอร็อกจ้า
แต่คนคนนี้รู้สึก get idea อะไรดีๆบางอย่างแล้ว
แตงแตงแตงจ้า
คนที่ไม่ตรงปกรู้สึกว่าเรา get idea อะไรบางอย่างแล้วอยู่ดีๆ
อือฮึ
สมองก็แล่นขึ้นมา
อือฮึ
เราลองเอาเรื่องนี้ไปบ่นกับเขาดิเผื่อเขาจะเอือมระอาเราแล้วเขาจะเลิกคุยกับเรา
ก็ได้นะ ตรงๆไปเลยคุณทำแบบนี้กับเราเรารู้สึกแบบนี้บอกเขาไปเลยตามตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าเอาเรื่องเนี้ยเอาเรื่องเนี้ยเอาเรื่องที่แบบถ้าคนผิดเนี่ยไปบอกเขา
อุ๊ย อ๋อ
แล้วก็แบบว่าไม่ต้องเล่าให้มันแบบใส่ความแบบคะแนนสงสารอะไรมากกว่าเนี้ย
อ๋อ อ่าอ่า
เผื่อเขาจะแบบรู้สึกว่ารำคาญแล้วก็หนีไปเลย
อ๋อ อืม ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะมันจะดูแบบ
<laughs> ไม่ไม่เคย
aggressive นิดนึงแต่ก็ it's okay I'm fine จริงช้านะ ดิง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเกิด แต่มันก็มีความเสี่ยงนะ ถ้าเกิดเขารับตัวเองรับเขารับที่เราเป็นอย่างนี้ได้เราจะใจอ่อนกับเขาหรือเปล่าวะ
อ่ะฮะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแล้วแหละแบบนั้นนะถ้าพูดอะนะ
กลายเป็นว่าเขาแบบ <laughs> กลายเป็นว่าอ้าวไอ้ชิคเขาเขียนใจกูคนนี้คนดีว่ะกูเลยใจอ่อนกว่าเดิมอ้าวเรียบร้อย
มันจะไงงั้นเลยนะไงงั้นนะ
ไงงั้นเลยเออไงงั้นเลย
ไงงั้นล่ะ กินชานา ไอยใส่เสื้อนี้ work กว่าเหรอ ใส่อ๋อใส่ไม่ได้อีกอะนะมี อ่ะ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 เอามีปั๊มป่ะโอ๊ยไฟหนูก็ not for sale อีกมีปั๊มป่ะ ปั๊ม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  ปั๊ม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 มีใบชุบนะ มีใบชุบนะ
เรา จะหลอกได้ยังไงเนาะ
มีใบชุบนะ ไอที่เดียวได้มันเป็นบูอะค่ะ เอาไหมเออเนี่ย
ได้
แล้ว
ได้
ที่โยนได้ที่โยนได้อีกอันนึงก็มีอันเนี้ยค่ะ อีกอันนึงที่เนี่ยเดียวได้ก็คืออันเนี้ยเออ
ก็กูก็ไม่ตายอ่ะ
เออว่ะ เรานี่แหละเรานี่แหละ ชุบทีมีใบ เดี๋ยวไปออกมายังวะโอเค แอะ เออเจ๋งว่ะ แล้วก็มีหมีด้วยนะ มีหมีวางอะไรวะน่ะเดี๋ยวดูแป๊บนึง อะไรวะน่ะลงดาบเหรอ แล้วก็ผ้าอะไรวะน่ะ เดี๋ยวของมันหาย เดี๋ยวชุบหน่อย ชุบหน่อย โอเคเดี๋ยว ชุบหน่อย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เออ โอ้ย อ่า เออ อ่ะ โอเคครับ ฮะ โอเค หู ไหนคุณลองตายสักทีสิ ลัคกี้ด้วยว่ะ อ่ะใส่บิ๊กเบิ้ลแล้วกันงั้นน่ะเอ้ย หนูมีอันนี้ จิ้มนี่แน่ นั่นหนูทุบเอาดีกว่านะทุบเอาดีกว่าง่ายดี เออ แล้วทุบมันจะเบิ้ลได้ไงเล่า ฮัลโหล โอ้ย ฟันไม่เข้า โอ้ย ทำไมไม่เก่งเลย เอา SP หมดอีก โอ้ย อัดฉี่ซะหน่อยสิ เออ อะไรอีกล่ะ เออ
มาไม่เหรอ
โอ้ยเขินเด้อเขินเด้อ เขินเด้อ เอาใส่ไม่ได้ด้วย บ้าจริงๆอันนี้แหละใส่ได้ไหมทุกอาชีพยกเว้นโนวีดอีก ไม่ยุติธรรมเอาโวแป๊กอีกต่างหาก โอ้ยตาบอดโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโบแป๊ก โบแป๊ก นี่มัน แป๊ก <laughs> มันเหมือนแบบ ผัดอะผัดแล้วก็เดินไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีเดี๋ยวเอาน้องหายเอาหมดอีกโอ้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 เดี๋ยวแป๊บนึงเติมยาก่อนของอร่อย
โอ้ยกินเยอะด้วยนะ
อ่ะ เออ
อ้วนเลย
โคตรอ้วนอ่ะ โอ้โอ้ อย่าหาทำ
อ้วนเหรอ
โอ้ย แล้วหนูต้องเปิดคาฟ้านี่หว่า แล้วโนวีดมันใส่ได้เหรอวะนั่นน่ะนะไม่น่าจะได้ปะดาบเลด ใส่ไม่ได้ อะไรเนี่ย อ้าวคุณน้องสวัสดีค่ะ ไอ้นี่ไง หนูจะปาโดนปะวะ
อะไรครับ
อ่ะ <laughs> คุณโอ๊ะ
มันคืออะไรล่ะมึง
มีกำลัง โอ๊ะกำลังพิวพีอยู่ กำลังใส่นัวอยู่
โอ้โหทำไมมันอยู่ขนาด PVP ยังมาอยู่มุมนี้
<laughs>
ยังมาอยู่ที่ประจำ
ก็เรามากันที่นี่มาแค่ที่นี่ ตรงนี้ ไอ้นี่ใส่คาฟ้าได้แหละใส่ได้ทุกอาชีพโหถ้าใส่คาฟ้าใหม่ใส่ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงในชีวิต แล้วประเด็นคือมันใส่แหวนน้ำแหวนไฟไม่ได้ด้วยนะเอ้ยแต่ใช้เงินฟาดได้นี่หว่าลองไหม เป็นไงวะ โอ้ยติดตติดตานโอ้โน โอ้ อันนี้เทมเด็กไม่น่าได้ใส่อ๋อไม่มีอะไรใส่แล้วขวานก็ใส่อันที่แบบสุดในรุ่นของเราที่เราจะพอมีได้โอ้ยโอ้ยอะ เอ้ โอ้ เอาแล้วเดี๋ยวนะ ถอดประดับออกก็จบเลยดี ประดับต้องใส่ไว้ตลอด อันหนึ่งอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง โอ้ยแล้วจะมานั่งข้างๆทำไมเนี่ยขยับไป ไป กำลังทำนั่นทำนี่อยู่ออกไป ขอบคุณค่ะ แล้วก็ใส่หมวกนี้ใส่หมวกนี้ใส่โอดินไม่ได้ด้วยโอดินอยู่นี่ and then what วะ อ๋อก็ใส่แบบนี้ เดี๋ยวนะหนูต้องตีเข้าก่อนใช่ปะ โอ้
กินเลยก่อน
อ๋อ เดี๋ยว เออนี่ไงเข้าอยู่ ค่ะ ฮะ โอ้ย
เอ้า
What? ไอ้หมดจะเข้ามันก็เข้าอยู่ แต่ว่ามันใส่โอดินนะ <laughs> มันต้องมีโอดินเท่านั้นเลยว่ะ ลำบากเลยชีวิต
โอ้ย
ฮะ ไม่กระพริบตาด้วยใส่ตานี้แล้วกันนอน โอ้โห มันต้องเข้าสักดอกสิวะ เออ เออเอา แมงสาบดิน หวัดดีปีเตอร์ ปีเตอร์เพื่อนลุงบอมอะ เอ้ยลุงบอมมาสัตว์ พี่บอม พี่หนูขอโทษ ถ้าพี่เห็นคลิปนี้หนูขอโทษแล้วกันนะ แล้วเราก็ใส่ปีกอันนี้นะฮะ แล้วก็ไปชุบมามีใบ สุก ไป